สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์วายเรื่องสังเวียนที่รัก นำแสดงโดยปอนด์ กัมปนาทที่มารับบทยิ้ม ประกบคู่กับเซ้งวิชัยที่มารับบทกำปั้น บอกเล่าเรื่องราวของยิ้มที่ต้องมาอยู่ค่ายมวยและบังเอิญได้กำปั้นมาช่วยเป็นคนสอนมวยให้ เป็นเรื่องราวของยิ้มเด็กหนุ่มที่ต้องมาทำงานในค่ายมวยและฝึกต่อยมวยเพราะจำต้องทำงานใช้หนี้ให้กับพ่อ แต่เรื่องราวกลับยุ่งยากขึ้นเมื่อยิ้มดันเผลอไปมีเรื่องกับพวกของว่าวซึ่งเป็นนักเลงคอยทวงหนี้ ทำให้ยิ้มโดนทำร้ายร่างกายจนเกือบสลบไป แต่โชคดีได้กำปั้นไรเดอร์ส่งอาหารที่มีทักษะการต่อยมวยที่เก่งมากมาช่วยไว้ เพราะเหตุการณ์นี้ทำให้ยิ้มได้เห็นฝีมือการต่อยมวยของกำปั้นว่าเก่งแค่ไหน จึงพยายามขอร้องให้กำปั้นมาช่วยสอนมวยให้ เขาทั้งตื้อทั้งกวนประสาทและทำทุกวิถีทางให้กำปั้นมาสอนมวยให้ แต่เพราะปมในอดีตของกำปั้นทำให้ตอนแรกเขาปฏิเสธยิ้มไปเพราะเขาไม่อยากยุ่งกับวงการมวยอีก แต่ไปไปมามากำปั้นก็กลายมาเป็นคนสอนมวยให้ยิ้ม แต่เขากลับไม่ยอมกลับไปต่อยมวยอีก และเพราะความใกล้ชิดทำให้กำปั้นเผลอคิดกับยิ้มมากกว่าเพื่อน สุดท้ายเรื่องราวจะจบลงอย่างไรก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่ดูสนุก ทั้งยังมีความโรแมนติกดราม่าเบาๆ เคมีนักแสดงก็แซ่บมาก เรียกได้ว่าครบรสเลย ออกอากาศทาง viu ค่ะ